เพิ่นย่างอ้อมจังใดก็อัน
มันแตกแล้วระวัง
นี่แหละออมเลย ออม
โอ้อ้อมเฮียนคือจังซุ่มมางวดก่อนนี่เลยซุ่มนั่นมางวดก่อนก็ว่าย่างอ้อมเฮียน
ชุดเดียวกันนั่นแหละครับมัน ตัวต้องมาเมื่อแรกก็คือกันเลยมันบอกแค่งวดที่มันออกอัน78นะ
บ่ โอ้งวด78เพิ่นก็มาบอกเจ้าบ่ เอาเพิ่นบอกเจ้าสองงวดเลยตัวซั่น เป็นแม่ลูกอ่อนติ
แม่ลูกอ่อน
ผีแม่ลูกอ่อน
ไม่ยิ่งลูกไม่ยิ่ง
ลูกผู้หญิงพร้อม
ว่าไม่ยิ่งก็ตีซี่เข้าไปแล้วเนาะ <laughs> ซี่มันก็เป็นซี่อยู่แล้วไม่ยิ่งเลยเนาะ
แม่หญิงเฮาก็ตีใส่สี่แล้วว่าติ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้เจ้าไปเบิ่งธูปเจ้าได้ตัวใดเกาะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ตัวนี้บ่
339
339ข่อยว่าแม่นหานั่น953 593เจ้าเพิ่นเห็น339บ่โอ้บัดใดแท้
ตาไปตามัน
เจ้าของธูปเพิ่นเห็นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เจ้าของธูปเพิ่น
โอ้ยตาไปตามัน
<laughs> มา339เจ้านับขึ้นแม่นบ่
นอกคือเลย
เราเห็นเป็น339เจตูเห็น359บ่แน่นอนดอกเนาะ
โอ้แน่นอนกันนะครับ
เลขทุกโต
แท็กซี่น้องกันอยู่สิ
เพิ่นย่างอ้อมจังใดก็อัน
มันแตกแล้วระวัง
นี่แหละออมเลย ออม
โอ้อ้อมเฮียนคือจังซุ่มมางวดก่อนนี่เลยซุ่มนั่นมางวดก่อนก็ว่าย่างอ้อมเฮียน
ชุดเดียวกันนั่นแหละครับมัน ตัวต้องมาเมื่อแรกก็คือกันเลยมันบอกแค่งวดที่มันออกอัน78นะ
บ่ โอ้งวด78เพิ่นก็มาบอกเจ้าบ่ เอาเพิ่นบอกเจ้าสองงวดเลยตัวซั่น เอา
โอ้ย
แต่ว่าหังบ่ซื้อ
โอ้สี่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 เก้าเอง
<laughs>
เก่ากับหัวกับตัวเดียวกันเนาะ
เนาะเก้า
มันก็
ชื่อ
กับ
ยังว่าเลย
เป็นกับกลับหัวขึ้นกลับหัวลง
หกก็โตเดียวกัน
มันก็บอกคือเราบ่ได้ว่าเล่าเนี่ย
อ้าวบอกถูกอยู่
เพิ่นบอกถูกอยู่นะเป็นแม่ลูกอ่อนติ
แม่ลูกอ่อน
ผีแม่ลูกอ่อน
ไม่ยิ่งลูกไม่ยิ่ง
ลูกผู้หญิงพร้อม
ว่าไม่ยิ่งก็ตีซี่เข้าไปแล้วเนาะ ซี่มันก็เป็นซี่อยู่แล้วไม่ยิ่งเลยเนาะ
แม่หญิงเฮาก็ตีใส่สี่แล้วว่าติ
อืม
เป็นเด็กน้อยพร้อมเด้บัดทีนี้อุ้มเด็กน้อยจักคนบัด
มันไม่มีผู้เดียวกันนั่นครับคุณมาหาผม
เด็กน้อยคนหนึ่ง
มันก็ออก12อะไรเนาะ ตัวข้างบนมันก็ออก12 812
เอาอันที่ <coughs> ว่าอัน339นี่คือคันมักนี่มักตัวใดหลายกว่า
ผมมักอันนี้เลย
มั
สามตัว
กทั้งสามตัวเลยบ่ค่ะ
มักสามตัว
โอ้เรามักทั้งสามตัวเลยเลขถูกแล้ว
เคย มัก
มื้อแลงฝันก็ทักมาบอกในเด้อสิแอดไลน์ไป <laughs> หาเตียเพิ่นตามเก้ไปเก้แล้วเอิ้นไปนำเด้
คือเราไป
เก้แล้วเอิ้นไปนำนะ
เราจะไปกินมา
339เด้อพี่น้องเด้อเราว่าเราเห็นเลขธูป339ว่าซั่นว่าธูปที่เราจุดนั่นล่ะเราฝันเห็น
นี่เด้ผู้ฝันหันผู้ว่าตกสางหันเด็กน้อยซอยไว้หันนี่แล้วผู้นี้แล้ว
ใช่ โอ้นี่บ่ โอ้ที่ว่าพ่อนี่บ่
เออที่ว่าอัน
เอาคุณพ่อ
เจ็บฝันว่าเราตกสางเล็กน้อยซอยเราหั่นน่ะ
ที่ว่า
นี่น่ะพ่อนี่แล้ว
ที่ว่าเราตกสร้าง
อายุเนาะ
อืมเด็กน้อย
อายุเท่าใดล่ะพ่อ
60
นาน เขาเลขเกตูเลยพี่ดอกเอ้ย60เป่งเลย60 60นี่เพิ่นพ่อสอเท่าใดล่ะพ่อ
05
นานอีกแล้ว <laughs> พ่อสอ05 60พี่น้อง คุณพ่อเราเกเราฝันว่าเราตกสางแต่ว่าซอยขึ้นมาได้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ซอยขึ้นมาได้ แต่ว่าเด็กน้อยสองคนนั่นตาย
เด็กน้อยสี่คนแต่ว่าตายสองว่าซั่น
เด็กน้อยสี่คนตายสอง
เราฝันหั่นว่าผู้ใหญ่ว่าให้ลงไปซอยว่าซั่น
โอ้ว่าพ่อใหญ่นี่สิลงไปซอย
ซอยเด็กน้อย
เออ
เอาบ่ได้เจไปซอยผู้ใหญ่อีกดึงขึ้นมาอีก
โอ้พ่อใหญ่ก็เลย
เออ
พ่อใหญ่เลยรอด
เออ
แต่ว่าเจเราฝันเกี่ยว เจตู่ก็คิดว่าสิอยู่อายุพ่อใหญ่กะพองอ่ะนะความหมายนะ พ่อใหญ่มาอยู่นี่มาเฮ็ดอีหยังนำเพิ่นจ้ะ
เฮ็ดนี่แหละล้างน้ำนี่นะมาแก้ล้างน้ำให้เพิ่นนี่อยู่
เฮ็ด โอแจ้ล่างน้ำ
นี่แม่น
อยู่ทางใดจ้ะบ้านอยู่ไส
อยู่นครพนม
จ้ะ
อยู่ศรีสงคราม
อยู่ศรีสงครามมีในใจบ่ ฮือมักอายุนี่บ่
เออกันว่าเนี่ยก็ไล่นี่ละบ่
เอา ตามที่เจเราฝันนี่ล่ะเนาะเจเราเป็นผู้ดวงดีเนาะเราได้ทั้งบนทั้งล่างวังหันได้น้ำเล่าบ่
แม่น บ่ได้ซื้อ บ่
บ่ได้ซื้อ บอกแล้ว เออบอกอยู่หังบ่ซื้อ
เพิ่นบอกอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ซื้อ
เพิ่นบอกน้ำอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แต่ว่าหังบ่มีผู้ใดซื้อ ก็บ่เอาไว้จักเล็กจักน้อยแน่เนาะ คุณ
มันหาหม้องซื้อบ่ได้
เอานี่เด้จานโก้นี่เด้
จัก
โอ้นั่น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 น่ะ
ครับ
เอาเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเข้าเจ้าก็มัก ตัวเลขแนวทางเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อเลขถูกโตจ้ะ คือคุณพ่อที่เกแล้วฝันเกี่ยวนี่กับพี่น้องก็ได้ยินแล้วเนาะจ้ะเนาะอายุ60ปีพศ05นะ05หรือว่า50เนาะค่ะเนาะคันพี่น้อง FC มักน้ำเพิ่นก็จัดเด้อจ้ะเด้อขัดก็ผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะ รวยรวยกันสุผู้สุคนที่พี่น้องเอ้ยเกตูสิไปสรุปตัวเลขให้จ้าไปค่ะไปตัวเลขค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของ ทีมงานของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นฝันแหมค่ะพี่น้อง เพิ่นฝันว่าคุณตาน่ะเพิ่นเสียเนาะจ้ะเนาะเพิ่นตกลงไปซอยเด็กน้อยในสาง แต่ว่าอายุของคุณตาเพิ่น60กับ0พศสุอีหยังน่ะ อัน05จ้ะเจตูก็เขียนให้พี่น้องรายละเอียดสำหรับ อ้ายที่เราจุดธูปให้นั่นก็คือเราไปเบิ่งธูปนั่นตอนที่เจตูไปเบิ่งน่ะถ้านับลงจะเป็น953แต่ว่าเจ้าของธูปเพิ่นเห็นนั่นก็คือเป็น 933เพิ่นก็นับขึ้นก็จะเป็น339เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็39เนาะค่ะเจตูก็ตัดให้พี่น้อง FC สุผู้สุคนเอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ารวยๆกันทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อรวยๆค่ะ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ